นี่กล่องของใครคะ
ของ
ของใครคะ
ป้าพลอย
กล่องของป้าพลอยจาก
จ้า
Japan ใช่ไหม
ใช่ไหม
จาก Japan เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
อุ้ ย
รอบนี้การไปเที่ยวญี่ปุ่นของป้าพลอย
อยากได้ นี่
อย่างแรกเป็นโอ้ ถูกใจป้าแน่อะคือถูกใจป้าแน่อันนี้คือต้องถูกใจป้าแบบสุดๆอย่าพึ่งทีละอย่างเราจะไปทีละอย่างอย่างแรกเลยคือน่าจะเป็น
ไหน
เสื้อ
ของป้า
ใช
แก
่
อันนี้ปาน่าจะชอบ
ะ ใช่อันนี้ป้าน่าจะชอบคือพี่พลอยเป็นคนที่ใส่ใจมาก
เหมือนเซเว่นเลยอ่ะ
แล้วไม่ต้องถามเลยนะว่า แท้หรือเปล่า
สวยมาก
ป้าชอบแน่นอน 100% เดี๋ยว
ใช่
เราค่อยบอกป้าเอาไว้นี่ก่อนแล้วกันนะอย่างที่หนึ่ง
อุ้ยมีอะไรด้านหลังด้วย
อันนี้หนึ่งคือเสื้ออันนี้คือเสื้อนะคะอันนี้ส่งตรงจากญี่ปุ่น
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ อันนี้
แล้วก็อันนี้ของใครขนมของเด็กๆอันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่
น่าจะเป็น
ไม่รู้
เซเว่น
เซเว่นเจแป
ขนมเซเว่น
น
เซเว่น Japan อันนี้ก็เซเว่น Japan
ขาไก่
นี่อันนี้
อันนี้ก็เซเว่น
อันนี้ลูกชอบกินมากจากไทย
ก็พลอยช็อปของเซเว่นมาให้หลานเต็มเลยดู
อุ้ย
หยุดก่อนเอาทีละอย่างอันนี้สองเอาอย่างละสองไงจะได้ไม่ตีกันอนุนัทถือ
วันนี้รสชีส
อันโดถือ
ได้รสชีส
คุณ อันนี้ถือแล้วนี่ไม่ได้ถือแล้วของตัวเองคืออันนี้ แล้วก็ใช่คือทุกอย่างว่าพลอยซื้อมาให้อย่างละสองหมดเลยเพราะว่า
คือแฮมชีส อันนี้ก็จะ
กลัวตีกัน
นี่ช็อกโกแลต
แต่ แต่เนี้ยจะให้เรากินเราไม่ชอบช็อกโกแลต
อันนี้คือแมคคาเดเมีย ช็อกโกแลตแมคคาเดเมียก็คนละสองเหมือนกัน
อร่อย อันนี้ก็ช็อกโกแลตอร่อยมากชอบแมคคาโรนี
อันนี้น่าจะต้องเป็นของแม่ของป๊าเพราะว่ามันมีแค่อย่างละหนึ่ง
ทำไมต้องห่วง
แล้วก็อันนี้อุ้ยนี่ของฉันแน่นอน 100% เขาแยกมาให้
อุ้ย
นี่ถุงเซอร์ไพรส์นะคะถุงนี้มีอะไรบ้าง
อุ้ยมี
มีอะไรบ้าง
สีฟ้าๆน่ารักมาก
อันนี้คืออะไรนะตัวกระปะ
นี่
นี
น้องคือเคียว
่
ไข่ขี้เกียจของหนู
อย่าพึ่งเธอห้ามหยิบเธอจะ
เคียวของฉัน
ห้ามหยิบแล้วก็อันนี้เป็น
อุ้ยกระเป๋าดินสอ
กระปะไม่ใช่นี่ที่คาด
ใช่
ที่คาดผมดิโดใช้ปะ
ผม แล้วก
ใช้
็ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าใส่เงินกระจุกกระจิกของดีโด
ใช่ต้องใช้
นี่คือ
โอ้เกือบของลูกหมดเลยอะ
การ์ดอะไรเนี่ย
ที่ใส่ใบ
ที่ใส่บาตร
ที่ใส่บัตรขอ
โอ้โหของ
งดีโดแล้วที่ดีโดมีอะไรอีกอะ
โอ้โห
หมดแล้วมั้ง
หมดยังทำไมของโดนัทเยอะกว่า ได้เหรอ อันนี้คือของดีโดเอาไปค่ะ ขอบคุณค่ะหรือยังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ของโดนัทเอาเริ่มที่ของโดนัทโดนัทเลือกเป็นอะไร เป็นอันนี้ที่คาดผม
อันนี้หนูชอบมาก
ชีอะไรเนี่ย cinnamon roll เหรอ
ใช่
เอาไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไข่ขี้เกียจที่โดนัทเลือก
หนูมีกิฟต์แล้วนะใครขี้เกียจขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะก็น่าจะเป็น
กริป
ไปดม
ลิปสติก
ดิมันดิมันดิมัน
ลิปมัน อันนี้ cinnamon roll ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ขอบคุณค่ะ
จริงๆอันนี้น่าจะต้องเป็นของดีโดหรือเปล่าเนี่ยเพราะมันมีคนละอันไงเนี่ยของดีโด
ใช่
อันนี้เป็นของโดนัท
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คนละอันไหม หรือว่ามันต้องคู่กัน
ใช่ คู่กันนะ
ของพี่โดค่ะ นี่ของโดนัทสีเหลือง
ของลูก ขอบคุณค่ะ
สลับกันดิ
น้องอยากได้ตัวนี้
พี่อยากได้กอจิ
น้องอยากได้ตัวนี้มาก
สลับกันอันนี้ก็เป็นการ์ดโอ้โหของพี่การ์ดคือแบบพี่การ์ดต้องถูกใจมากอ่ะ นี่คือของป้า และคิดว่าป้าคงไม่ใส่
ป้าควรจะเก็บต่อไปอีกสัก3-4
เนี่ย
ปี
ดูรอยยิ้ม ดูรอยยิ้ม อันนี้คือของโดนัท
ของหนู อุ้ย
อันนี้คือของโดนัท
อุ้ย
อันนี้คือของโดนัทแล้วก็อันนี้ก็คือของโดนัทแล้วก็พลอยลำเอียงหรือเปล่าอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
ของก็พลอยลำเอียงเลย
พี่ยังไม่ได้ตุ๊กตาลูกเลยอ่ะ
มาสลับกันไหม
ตุ๊กตาอะไรอ่ะ
เออเปล่าจะมั้ง
พี่อยากได้ทำมา
ตัวกระป๋าไม่มีนะของโดนัทอ่ะโดนัทไม่ได้เลือกตัวกระป๋านะ
ตัวนี้ใช่
อันนี้คือของแม่ของแม่
เนี่ยได้ตัวนี้
พี่อยากได้ทำมาจิ
ของแม่
ของแม่
ของแม่ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของโดนัทกับดิโดป่ะอ๋อไม่ใช่ของแม่
ของแม่ของแม่ แล้วก็มีคอนแทคเลนส์
ของแม่ทำไมของแม่เยอะจังอะ
คอนแทคเลนส์
แล้วก็อันนี้คอนแทคเลนส์กันแสงสีฟ้าโอ้โห
คอนแทคเลนส์
จัดเต็มมาก Blue Light คอนแทคเลนส์กันแสงสีฟ้า ค่าสายตา
เดี๋ยว
เป็นคอนแทคเลนส์ที่มีค่าสายตาด้วย ใช่แล้วเป็นคอนแทคเลนส์ที่มีค่าสายตา และก็ต่อไปของใครถุงนี้ของใคร
ของแม่หมดเลย
ของแม่แน่เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ครีมทามือนะคะอันนี้ใช้ดีมากอันนี้เป็นน้ำมันใส่ผม แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือเซรั่ม
อะไร
ไม่ใช่อันนี้เป็นเซรั่มอะไรสักอย่างไม่รู้แต่ว่าผิวหน้าอันนี้คือหน้าสดแบบสดๆเลยนะคือผิวหน้าที่ใช้ ของญี่ปุ่นใช่ไหม มันเนียนมากเรตินอล อันนี้คือ Moisturizing Essence Retinol
ตัวนี้มันเป็นขนเหรอ
อันนี้คือ Brightening Lotion กับ อันนี้น่าจะเป็น ต้องถามคนซื้ออะว่าใช้ยังไงโหเยอะมาก แล้วก็มีอันนี้อีกแต่ว่ามีแบบแว่วๆมาว่าป้าพลอยบอกว่ามันจะทวีคูณความหน้าแบบหน้าใสกลิ้งเลย
นี่เหมือน
สรุปว่าทั้งหมดมีกี่ชิ้นทุกคนช่วยกันนับเดี๋ยวนับอันนี้ก่อนเริ่มนับจากอันนี้ก่อน ของแม่ใครได้มากกว่ากันอ่ะของแม่1อ่ะ
ไม่ร้อยสุด
2 3 4อ่ะ5
อันนี้สุดไปที่หนึ่งชิ้น
6อ่ะ6แล้วนะ
เก้า
6แล้วคอนแทคเลนส์7 8 9 10 10ชิ้นค่ะ เยอะมากเฉพาะของแม่เนี่ยโดนไป10ชิ้นละแล้วนี่อันนี้คือของใช้ส่วนตัวนะคะเวชสำอางแล้วก็ความสวยความงามของผู้หญิงและก็มีขนมของแม่อีก1
อืม
2 3 4 5 6 7 8 9เป็น19แล้วโดของแม่มี19เลยของป้ามี1 ของป้าน้อยสุดของดิโดอ่ะ
ของนิโดอ่ะ
10
ดิโดเอามารวมกันแล้วก็นับว่ากี่ชิ้น เอาขนมก่อน ตอนนี้แม่มี19แม่กับป้า2คนรวมกัน20ชิ้นของโดนัทกับดิโดกี่ชิ้น
ของนิโดก่อน
10ถ้ารวมขนมมา10
เอาของดิโด10ของโดนัทล่ะ
14
ก็รวมเป็นทั้งหมด24 ของแม่20
24
44ชิ้น
โอ้โห เกือบครบ
ขอบคุณค่ะอย่างขอบคุณค่ะป้าพลอยพร้อมกัน1 2 3ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เกือบครบ77ชิ้น
โอ้
77จังหวะ
ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ใช้ไม่เป็นด้วยน่าจะมีอันนี้แค่อันเดียว
ต้องแบ่ง
ที่แบบว่ารู้ว่าต้องเอาไปเก็บใส่ตู้เสื้อผ้า
ไม่
อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ระเบอร์ L อ่ะ
ไม่อะไรน้องคิดอย่างนี้เลยหนึ่ง
เดี๋ยวจะขโมยป้าใส่เดี๋ยวจะขโมยป้าใส่
หนึ่งอย่างนี้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยววันที่พี่พลอยมาป้าพลอยน่าจะมาหาเราวันไหน
แม่อันนี้ของนีโดเปล่า
ไม่รู้ว่าก็แลกกันเองดิ
สีชมพูสีชมพู
ไม่เอาน้องชอบสีฟ้า
อ่ะทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้วไปค่ะ YouTube ทั้งหลายไปตัดคลิปค่ะ ไปดิ
บ๊ายบาย
เรามาดูคลิปกัน